เล็กๆนะครับที่ร่วมมือกันด้วยกันหลาย ๆ ฝ่ายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ป๊าป๊า อันนี้
<laughs>
ทางนี้ค่ะแม่ อันนี้หนึ่งค่ะ
แครอทอันนี้จะให้เป็นไม้แท้นะคะ ให้เป็นไม้
เดี๋ยวดูแพะดูหน่อยแกะดูหน่อย
อืม <chuckles> เออ <chuckles> ใช่ เออ <chuckles> ตลกใช่ไหม?
สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยนะครับผม โอเค ท่านประธานของเรานะมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการกันเลยอ่าดีๆลูกมาใกล้ๆอีกนิดอีกนิดนึงเออเอาเบรกแล้วก็เปิดไปฮึบสวัสดีครับ สวัสดีครับครูบิว
สวัสดีค่ะคุณโบ
ครูบิวเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแกะของเรามาพร้อมกับลุลาสาวน้อยตาโบครับ
ตาดำ
อ๋อตาดำเมื่อคืนไปคอนเสิร์ตใช่ไหมไม่ได้นอนใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะวันนี้จะให้ลุลามาโชว์ความสามารถอะไรครับครูบิว
เอาวิชาที่ชอบได้ไหมคะ
ได้ครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ฮะ
คณิตศาสตร์
วิชาคณิตศาสตร์จะโชว์ยังไงกันแล้ววิชามาเลยครับผมตัวเลขด้านหลังก็จะมีตัวเลขวางเรียงกันศูนย์ถึงเก้านะทั้งหมดสิบตัวด้วยกันนะครับลุลาดูโจทย์ได้เข้าใจได้จะมาครับครับ
โอ้ ตัวเลขไม่ได้
ถูกไหมครับ ถูกต้องไอ เราก็ชอบคาบเกินอย่างเงี้ย
ลืมบวกครูโบ
อ๋อลืมบวกลืมบวกนะเอามามามา สี่บวกสามหลักสิบและ เจ็ดโอเคสี่สิบบวกสามสิบคำตอบคือเจ็ดสิบถูกต้อง เก่งมากๆเลย ขึ้นมาไว้ขาสั้นขึ้นมา เขามีสะพานให้ขึ้นว้าว ไปไงมาไงเราอ่ะ ไม่ต้องมาตีปีกไว้ไปเข้าเรียนได้เลย เลี้ยวดีๆนะเลี้ยวซ้ายไปห้องครัวนะ เออ นี่คือเจ้าเท็กซัสตัวแสบของเรานะครับแหมขนดำปื้นมาเลย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
มันเป็นปานครูโบ
อ๋อปานเหรอ
ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้อยู่มานานหลายปีนะฮะเจ้านี่ตัวแสบชอบพาน้องเพื่อนโดดหนีโดดข้ามไปรั้วไปเที่ยวครับ เอ๊ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ เกือบแล้วคุณผู้ชม
จริงเลยไปเลยคนแก่ปุยปุยบนสำลีเจอไฟก็โดนนะโอ้โหร้อน อ่าได้เหรอ ถ่ายรูปไม่ทันถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ทันอีกรอบอีกรอบอีกรอบ อ้าวเฮ้ยหนึ่งสองสาม อ้าวลูกค้าเข้ามาใหม่อีกรอบ เอาพอแล้วเหรอแหมคิดว่าสนุก โดดกันสนามเด็กเล่นกันสวนสนุกกันเลยทีเดียว ไม่ไหมคะ
ไม่ไหมคะ
ไม่ไหมลูก จัดการไม่ไหวแล้วครับทำไงดี
ตัดขนเลยไหมครูโบ
ตัดขนเลยดีไหมครับ ดีเหรอตัดขนเลยดีไหม ไม่ดีเออข้างบนตัดขนเลยดีไหมครับ โอ้ อ๋อไม่ดีอืมดี สงสารน้อง <laughs> กลัวจะอายเพื่อน
สองสามเดือนเดี๋ยวงอกไหม
อ๋อสองสามเดือนงอกใหม่
หกเดือนนี้หลอกกว่านี้ค่ะ
ตัดขนแล้วหล่อกว่าเดิมอย่าไปลองครับ
ค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มีแบล็กรอมนี่ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียงนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ ซัฟโฟกสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะอันนี้กันค่ะ
อืม
ได้เห็นหน้าตาของเหล่าแกะพิพิธไปแล้วนะครับอันดับต่อไปจะพาทุกท่านไปชมการตัดขนแกะ ซึ่ง The Scenery Vintage Farm ของเราได้เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และเป็นที่แรกใน Southeast Asia ที่ใช้การตัดขนแกะวิธีนี้ จะมีช่องทางวิธีการมีประวัติความเป็นมายังไงเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วยโบเวนเทคนิค คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์โบเวนปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ ขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และเพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่ม จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก จะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
ได้เห็นท่วงท่าการสาธิตไปแล้วนะครับผมอันดับต่อไปจะเป็นการตัดจริงนะแต่การตัดรอบนี้จะเป็นการตัดแค่บางส่วนนะครับเนื่องจากเรามีข้อจำกัดในด้านเวลานะฮะและท่านที่กำลังจะตัดขนให้ทุกท่านได้ชมอยู่นี่คือครูอูนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดขนแกะและบอฟเฟนเทคนิคคนแรกของประเทศไทยอันดับแรกเราจะเริ่มต้นด้วยการจับแกะนั่งในท่าทางที่ถูกต้องนะครับสังเกตดูแกะจะนั่งนิ่งขาเหยียดชี้ตรงไม่ลุกไม่ดิ้นไม่หนีไปไหนนะครับอันนี้คือท่าทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ครูอูไม่ได้ล็อกไม่ได้กดไม่ได้จับไม่แน่นเลยนะครับเป็นการจับแกะนั่งตามสรีระร่างกายท่าทางของตัวแกะเพื่อให้ ผิวหนังส่วนที่เราต้องการจะตัดขนเนี่ยตึงตลอดเวลาถ้าหนังแกะไม่ตึงอย่างแรกเลยตัดไม่เข้านะครับขนแกะเหนียวมากและอีกอย่างหนึ่งถ้าหนังแกะไม่ตึงนะคะด้วยความยืดหยุ่นยืดย้วยของหนังแกะนะอาจจะทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้ที่มีความคมของไดมิโฟนเนี่ยบาดเข้าผิวหนังได้ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับผมเป็นแผลนี่เรามีเจ้าหน้าที่สัตวบาลดูแลตลอดนะแล้วแกะเนี่ยจะหายเร็วกว่าสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะเพราะว่าแกะจะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาเคลือบปากแผลใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทำให้แผลหายเร็วมากๆเลยนะครับเอาละตัดไปวันนี้อีกสามเดือนขนจะเริ่มงอกยาวขึ้นมาและหกเดือนจะสามารถตัดได้อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าหนึ่งปีแกะสามารถตัดขนได้สองครั้งนั่นเองนะครับอ่ะจับลุกขึ้นมาครับ เออเดี๋ยว เออจับลุกมาลาทุกท่านด้วย ลาท่านผู้ชมหน่อย ลาไหม ขอเสียงปรบมือให้ครูด้วยครับ ขนแกะมันไม่ติดไฟครับถึงจะเป็นรอยไหม้ดำๆแต่ก็ไม่เกิดเปลวไฟประกายไฟนะครับเพราะว่าในขนแกะจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าสารลาโนลินหรือไขมันแกะนะครับผมตัวนี้ถ้าเราจับที่ขนแกะเราจะรู้สึกลื่นๆมันๆนะครับ
โอเค อร่อย
มันดูเหมือนไข่ แค่ไม่ไม่นะ ถ้ามันจะเบี้ยวเอียง
ขอเขาเป็นถ้วยเขาบอก
แต่เดินนี้
เล่นต่อ
ไปกัน
ก่อน เย้
ตักสองลูก